และวันนี้นะครับช่อง Nazi90 ของเรานะฮะไม่ได้มาเล่าข่าวนะ มันอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองขับคันนี้นะฮะ MG5 คันนี้นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของช่อง Nazi90 นะครับ ที่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ได้มาลองขับรถ MG5 คันนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม จี เชียงแสนลำปางด้วยนะครับ ที่ให้ยืมรถมาทดลองขับในครั้งนี้นะ เรามาดูกระจังหน้าก่อนดีกว่านะครับ กระจังหน้านะฮะเขาจะดีไซน์เป็นแบบว่า Digital Burning Grille นะฮะ มีขนาดใหญ่นะฮะ นี่เป็นสีดำนะ สอดรับกับโลโก้ เอ็ม จี นะครับ ที่มีขนาดใหญ่เหมือนกัน เห็นแล้วสะดุดตาเลยนะ เห็นมาแต่ไกลก็รู้ว่าเป็น MG5 นะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะฮะ ถัดมาไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะฮะ สวยไหมตรงนี้เป็นแบบขอบโคมเงินเลยนะฮะ ข้างในก็จะเป็นสีดำนะ ส่วนตรงนี้นะ ลิ้นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังด้านล่างนะฮะ โอเค ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ สวยดี ดูฝากระโปรงหน้านะ เป็นเหลี่ยมสันขึ้นมานะฮะ นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วนะ ก็ยังเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวรถด้วยนะครับ ส่วนล้อ ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ยางนี่จะเป็นเอ่อยางเท่าไหร่อ่ะ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ล้ออัลลอยนี่จะเป็นแบบใบพัดนะ ออกแบบมาเป็นแบบใบพัดนะฮะ มี ห้า ก้าน มีกี่รูอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูนะฮะ ดิสเป็นดิสเบรกนะครับ ทั้ง สี่ ล้อเลย หน้ากับหลัง กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องด้านข้าง ด้านข้างรถก็ดูโฉบเฉี่ยวดีนะ เส้นสายนะ ดูสิ เห็นไหมโอเคเลย แนวทรงรถมันก็จะออกมาเป็นแบบสปอร์ตนะฮะ หลังคามันก็จะลาดลงมายันเสาซีตรงนี้เลยนะครับ แต่ส่วนที่ทำให้มันดูสวยงามอีกจุดหนึ่งนะนี่ โครเมียมตรงนี้นะฮะ มาถึงเสา C เลย ไล่มาตั้งแต่เสา A ด้านหน้าเลยนะ มายันเสา C เลยนะครับ โอเค สวยงาม ส่วนไฟเบรกตัวที่สามมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเป็นฟิล์มดำนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นรุ่น X นะฮะ MG5 รุ่น X รุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะฮะ นี่ MG5 iSmart โลโก้ เอ็ม จี Brick Dynamic นะครับ โอเค ในส่วนของไฟหลังนะฮะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เขาออกแบบมาเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ Leopard Claw นะฮะ ก็คือกรงเล็บเสือดาวนั่นเองนะ ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี นะสามเส้นนะฮะ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็น diffus เอ่อ diffuser นะ diffuser ตรงนี้จะเป็นสีดำ ตรงนี้เป็นไฟสะท้อนแสงได้ด้วย ส่วนนี้เป็นไฟทับทิมครับ เป็นแนวตรงยาวขึ้นมาอย่างนี้นะ เป็นแบบสมัยใหม่ นอกจากจะเพิ่มความสวยงามให้ตัวรถแล้วนะฮะ ยามค่ำคืนยังส่องแสงจากไฟหน้ารถได้อีกด้วยนะ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ ด้านท้ายผมว่ามันสวยดีนะ เนี่ย ยิ่งถ้ามองกลางคืนยิ่งสวยเลยอ่ะเออ คือก็ต้องยอมรับว่ามันมีการผสมผสานกลิ่นอายของความเป็นยุโรปมานะ แต่มันก็เข้ากันได้ดีกับตัวรถนะครับ โอเค และตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในของ MG5 กันแล้วนะครับ ภายในนะฮะมันจะออกเป็นโทนสีดำนะ เออ ดูเคร่งขรึมดีนะฮะ นี่มาดูจอมาตรวัดกันก่อน จอมาตรมาตรวัดเป็นไง สีสันสวยงามนะฮะ ภาพคมชัดดี ฝั่งขวาสุดนะฮะจะเป็นตัวบอกวัดรอบ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นตัวบอกความเร็ว ส่วนที่พวงมาลัยนี่นะฮะ ฟังก์ชันขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นเอ่อตัวปรับจอมาตรวัดนะ เลือกค่าได้นะฮะว่าจะเอาปรับเป็นแบบไหนอะไรยังไง Speed Warning นะฮะ ก็เป็นการเตือนความเร็วนะครับ นี่โอเคประมาณนี้ สั่งการด้วยเสียงได้นะตรงนี้ ส่วนซ้ายมือนะฮะจะเป็นเอ่อโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงนะ โอเค ต่อไปมาดูคอนโซลรถกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ อ่า ดูแข็งแรงดี จอนะฮะ เป็นจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะฮะ จอขนาด สิบ นิ้วนะนี่ กดพัดลมแอร์กดตรงนี้ได้นะ เออ โอเค กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่กล้องด้านหน้า ด้านข้างขวา ด้านซ้าย ด้านหลังนะฮะ อืม ส่วนอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าตัวรถนะครับ นี่ระบบการช่วยเหลือต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการช่วยเหลือในการขับขี่นะฮะ การแจ้งเตือนมุมอับสายตามีมาให้นะครับ Blind Spot ระบบช่วยเตือนไม่ต้องการเปลี่ยนเลนก็มีมาให้นะครับ ประมาณนี้ นี่ที่สำคัญนี่ อี พี เอส เห็นไหม มีตั้งค่าพวงมาลัยได้ด้วยเห็นไหม มีแบบเบามาตรฐานมั่นคง แต่อันนี้ผมตั้งเป็นมาตรฐานนะฮะ ก็จะประมาณนี้ระบบควบคุมการทรงตัวรถโอเคมีมาให้ ก็ระบบสาระบันเทิงต่างๆ ก็จะรวมอยู่ในจอทัชสกรีน สิบ นิ้วขนาดเนี้ยโอเคไหมถัดลงมานี่ โดเรมีฟาซอนลาซีเรโด เหมือนปุ่มเปียโนไหมโอเค ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดแอร์นะ ดีไซน์เหมือนเปียโนเลย ลงมานะครับ ด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นแอร์นะ แอร์จะอยู่ด้านล่างมีช่อง ยู เอส บี ให้สองช่องด้วย ตรงนี้นะครับจะดีไซน์เป็นแบบเอ่อ diamond design นะ ก็สวยงามดี เข้ากับกรอบแอร์ดีนะฮะ เกียร์จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ ซี วี ที นะฮะ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยและ shift เกียร์ได้ด้วยนะ บวกลบตรงนี้ และนี่ที่สำคัญนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold auto brake hold สำคัญชะไหนเวลารถติดเนี่ยคุณได้ใช้แน่นอน เบาะนะฮะ จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ นี่แบบนี้ โอเคไหมโอเคเลย พวงมาลัยนะฮะ จะเป็นแบบยูรีเทนนะครับ นี่มีกริบมือตรงนี้ด้วยซ้ายขวานะ จับถนัดมือด้วยนะ พวงมาลัยนี่จะปรับสูงต่ำได้อย่างเดียวนะ จะปรับดึงเข้าออกไม่ได้นะครับ แผงประตูตรงนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะ ตรงนี้เป็นหนังสีดำคาดด้วยสีแดง นี่ก็ปุ่มเปิดปิดประตูทั้งหลายนะฮะ อ่ะ ส่วนเบาะคนขับจะเป็นแบบ ส่วนเบาะคนขับนะครับ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะ หกทิศทาง อันนี้นี่คือปุ่ม Start Stop นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้หลักๆ และสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะฮะ รุ่น X มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วย เห็นไหม เปิด เห็นไหม โอ้โห สว่างเลย หลังคานี้สั่งการเปิดปิดด้วยเสียงได้นะ เออ แต่แผ่นตรงนี้เขาหนาดีนะ เออ มันไม่ร้อนดี เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ตอนหลังกันดีกว่านะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับ ดูซิว่า MG5 คันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โทนจะเป็นสีดำนะภายใน อึ๊บ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งขับอยู่นะฮะ พื้นที่เล็กรูเป็นไง มีเหลืออยู่นะ ยังมีเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนพื้นที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะฮะ จะมีแอร์หลังมาให้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างขวางดี เห็นไหม หนึ่งช่วงแขนยาวๆของผมนี่ไปกับอีกหนึ่งคืบนึงอ่ะ เออ โอเคดี คล้ายๆกับ C segment เหมือนกันนะ ภายในเนี่ย ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน headroom นะ สำหรับผม ถ้านั่งหลังตรงๆเลยอ่ะ หัวติด เออ อันนี้บอกตรงๆ หัวติดนะฮะ แต่ถ้าเกิดนั่งแบบถลายถลายก้นลงมาอย่างเงี้ย เออ หัวไม่ติด ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ เบาะหนัง เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ สีทูโทน ตรงนี้เป็นสีดำคาดด้วยสีแดงนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่านะ ว่า MG5 คันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายใน MG5 แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นโหมดของการทดลองการขับขี่นะครับ ดูซิว่า MG5 คันนี้จะมีการตอบสนองของเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวใส่เข็มขัดก่อนนะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเลยนะ ตรงนี้ ข้างหน้าเป็นโค้งนะฮะ เราจะเริ่มด้วยโหมด D ก่อนนะ โหมด normal ธรรมดาทั่วไปเห็นไหมเห็นไหมนี่มีกล้องหน้าด้วยนะ ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่อ่ะ นี่ความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จะมีกล้องหน้าให้ด้วยเมื่อกี้ นี่โหมด normal ธรรมดานะ เออ การออกตัวก็ไม่อืดอาดเท่าไหร่ เนี่ย เติมคันเร่งไปความเร็วก็ขึ้นมานะ แต่ขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้แบบกระโชกโคกฮาก แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะสำหรับ MG5 คันนี้นะ เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ รหัสเครื่อง สิบห้า เอส ซี สี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด ซี วี ที นะฮะ โอเคประมาณนี้ เฮ้ย แต่ช่วงล่างเขาดีนะ เออช่วงล่างเขาใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยพวงมาลัยอ่ะเออพวงมาลัยคมดีนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยผมโยกให้ดูซ้ายขวา ตอนนี้ความเร็วประมาณหกสิบห้านะ เนี่ยเออเข้าโค้งไงเดี๋ยวดูเข้าโค้งตรงนี้สาดเข้าไป สาดเข้าไปเลย นี่โค้งเขาเอาอยู่เหมือนกันนะ ดูดิ ระบบการสะเทือนนะครับ ช่วงล่างนะฮะด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ torsion beam นะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แต่เบรกนี่เวลาเบรกกดลงไปแล้วมันจะจึกๆนะ เออ ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เก็บเสียงนะฮะ การเก็บเสียงก็เก็บเสียงได้ดีประมาณนึงนะ ตอนนี้ความเร็วที่ใช้อยู่ที่หกสิบนิดๆ เนี่ยโค้งตรงนี้สาดเข้าไปเลย ตอนนี้ความเร็วหกสิบห้า หกสิบสี่นะ เติมคันเร่งเข้าไป เอ้ยได้อยู่ เห็นไหม เออ มันก็เกาะถนนดีนะ เพียงแต่เครื่องมันอาจจะยังไม่เร้าใจเท่าไหร่นะฮะ ต้องรอเป็นเครื่องตัวเทอร์โบนะ ตัวนอกเนี่ยเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบเนี่ย ตัวนั้นน่าจะว้าวกว่านี้ แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ เดินทางไกลได้เลยผมบอกเลย เออ เนี่ย ตรงนี้ลองอยู่ในโหมด normal นะ พวงมาลัยค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ย แล้วมีกริบมาให้ด้วยนะ กริบตรงนี้เห็นไหมซ้ายขวาตรงพวงมาลัยจับถนัดมือดีเห็นไหม เฮ้ยโอเค วิ่งแบบนี้โอเคใช้ได้ เสียงยางมีเข้ามาบ้างไหม ถ้าถามว่า มีเสียงจากยางเข้ามาบ้างไหม ก็มีบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางจังหวะ รอยต่อของรอยต่อของถนนแบบนี้มีอยู่แล้ว เสียงยางเข้ามา ก็ใช้ได้เนี่ย ไปได้เรื่อยๆนะฮะ อยากจะเร่งก็เติมคันเร่งเข้าไป เพียงแต่ว่าเวลาแซงเนี่ย คุณต้องกะระยะหน่อย อย่าไปแซงแบบกระชั้นชิดนะ ถ้าคุณแบบเรียนรู้ระบบของมันน่ะ เรียนรู้แบบกำลังอ่ะ ว่ามันมีเท่านี้กดเท่านี้มาเท่านี้ โอเค คุณมีความสนุกกับมัน เนี่ยอย่างเงี้ย ผมเติมคันเร่งไปอ่ะ แซงแล้วเห็นไหม เติมคันเร่งไปอีกหน่อย เนี่ยมันก็ไปได้เห็นไหม เนี่ย ก็ไม่ถึงกับต้อง kick down ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเวลาแซงเนี่ย แค่เราเรียนรู้จังหวะกับมันนะกะจังหวะให้เป็นนะฮะ เวลาแซงก็เว้นระยะหน่อย เนี่ยก็ไปได้นี่อยู่ในโหมด normal นะ เออ ความปลอดภัยก็มีนะครับถุงลมนิรภัยหกตำแหน่งนะเออระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มีอะไรบ้าง มีการแจ้งเตือนการเปลี่ยนเลนนะฮะมี blind spot มีการแจ้งเตือนขณะถอยหลังการแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็นี่เลย Cruise Control นะคะแต่เป็น Cruise Control ธรรมดานะฮะไม่ใช่เป็นแบบ Adaptive Cruise Control เออพวงมาลัยเขาจับกระชับมือดีนะ เนี่ยดูดิ โอเค เนี่ยเพียงแต่ออกตัวมันยังไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่เออมันยังรู้สึกตื้อๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้อืดนะบอกไว้ก่อนมันไม่ได้อืด ช่วงออกตัวเออ เนี่ยแต่พอความเร็วลอยตัวเนี่ยเติมคันเร่งลงไปมันก็ไปได้เห็นไหมเก้าสิบ เนี่ย ร้อยหนึ่งตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะฮะ เนี่ยมันก็วิ่งไปได้เห็นไหม ช่วงลอยตัวนี้ก็โอเคความเร็วมีมาเรื่อยๆเลย เนี่ยความเร็วประมาณเนี้ย เกือบเกือบร้อยสิบเห็นไหมก็วิ่งได้สบายๆนะไม่ต้องเค้นนะ ตอนนี้ความเร็วร้อยสิบแล้วนะฮะ เก็บเสียงได้ดีระดับหนึ่งอ่าต้องบอกเลย ช่วงล่างเป็นไงโอเคระดับหนึ่งนะฮะช่วงล่างดี ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณร้อยสิบนะครับ ส่วนความนุ่มนวลนะฮะก็ ไม่ได้ตึงตังมากนะแต่ก็ไม่ได้นุ่มนะเออ ต้องบอกไว้ก่อน ในส่วนของทัศนวิสัยในการมองนะครับโอเคผมชอบนะโปร่งตาโล่งดีเห็นไหมบานกระจกเขาดีไซน์มาใหญ่นะ ใหญ่และกว้างนะสูงขึ้นไปด้วยมันเลยดูโปร่งตาดี ส่วนกระจกด้านข้างนะฮะด้านข้างฝั่งคนขับก็ดีไซน์ออกมาเป็นทรงสูงนะเนี่ยมันก็เลยดูโปร่งตาดีนะ ภายนอกดูตัวรถดูเหมือนมันจะแคบนะหลังคามันจะ slope ลงมาแต่เข้ามาเข้ามานั่งภายในจริงๆเนี่ยเออดูโปร่งโล่งดีแล้วก็ชอบดีไซน์ของเขานะเนี่ย เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะฮะสี two-tone นะ เนี่ยก็วิ่งได้เรื่อยๆนะ เราขอกลับรถตรงนี้หน่อย ผมว่าเดินทางไกลได้นะคันนี้สำหรับผมนะผมเป็นคนที่เดินทางไกลกลับบ้านที่กรุงเทพบ่อยอยู่แล้วนะ แทบจะทุกเดือนเลยนะครับบางทีก็เดือนหนึ่งสองหน ก็ผมว่ามันก็ไปได้นะคันนี้ MG5 อ่ามีกล้องมาให้ด้วยเห็นไหมเวลาเลี้ยว กล้องมองทางด้านขวานะครับด้านขวาของตัวรถนะ เอออย่างนี้ดี นี่มีเส้นกะระยะมาให้ด้วยเห็นไหม เนี่ยช่วงออกตัวเนี่ยมันจะหนืดๆหน่อยนะแต่ก็ไม่ถึงกับอืดนะบอกก่อนไม่อืดเนี่ยแต่พอความเร็วสี่สิบขึ้นไปนิดนึงอ่ะเริ่มมีกำลังไหลมาแล้ว ตอนนี้เจ็ดสิบนะฮะเจ็ดสิบห้า แปดสิบ อันนี้ไม่ได้คลิกดาวนะก็คือแตะคันเร่งไปเรื่อยๆอ่ะเหยียบไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้กดหนักมาก เนี่ยพอเก้าสิบกว่าเนี่ยเห็นไหมเก้าสิบกว่าร้อยนึงเนี่ยเริ่มมีกำลังมาแล้วความเร็วเริ่มไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็โอเค ใช้ได้ นี่ดูกล้องถอยหลังเห็นไหมมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ยก็อำนวยความสะดวกสบายในระดับหนึ่งนะ นี่มีเส้นด้านหน้าด้วยเห็นไหม ที่ความเร็วไม่เกินสิบกิโลเมตรนะฮะ ใช้ได้นะเออ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาลองโหมดสปอร์ตให้ดูนะครับดูซิว่า MG5 คันนี้โหมดสปอร์ตจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะเดี๋ยวออกตัวจากตรงนี้เลยนะออกตัวจากจุดหยุดนิ่งตรงนี้เลยไม่มีรถแล้วนะโอเคสอง หนึ่งไป เหยียบเต็มร้อย เสียงเครื่องเข้ามาทันทีเลยนะ โอเค ตัวรถดูกระฉับกระเฉงก็โหมด normal นะฮะ เนี่ยพอเก้าสิบขึ้นไปลอยตัวแล้วเนี่ยเออ ค่อยดูกระฉับกระเฉงหน่อย นี่อยู่ในโหมดสปอร์ตครับนี่หน้าจอทัชสกรีนเปลี่ยนสีเลยนะฮะดูเร่าร้อนเหลือเกินแบบนี้ เออโหมดสปอร์ตค่อยโอเคหน่อยนะครับดูกระฉับกระเฉง ดูกระฉับกระเฉงกว่าโหมด normal อ่ะเออ ติดไฟแดง เบรกเอาเข้าจริงๆนะเวลากดไปมันก็เหมือนจะไม่ค่อยอยู่นะรถมันจะไหลๆอ่ะแต่กดเข้าไปกดไปจริงๆมันก็อยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่มันจะแบบ ยังไม่ชินอ่ะมันยังกึกๆอยู่นะฮะ สำหรับ MG5 คันนี้นะครับที่ผมทดลองขับนะฮะจะเป็นรุ่นท็อปนะฮะรุ่น X มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ หกแสนเก้าหมื่น แหละสิ่งที่คุณจะได้นะครับหลังคาซันรูฟ ถุงลมนิรภัยหกตำแหน่งนะฮะ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot การแจ้งเตือนการเปลี่ยนเลนนะครับแจ้งเตือนการชนด้านหน้าการแจ้งเตือนขณะถอยหลังกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่สำคัญถุงลมนิรภัย หกใบ เออคุณว่าคุ้มไหมล่ะราคาเนี้ยผมว่าคุ้มนะ เออ อีกอย่างหนึ่งลืมไป เบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้าหกทิศทางนะ ราคาค่าตัวขนาดนี้ คุ้มนะผมว่าเล่นได้อยู่เออ ช่วงลงช่วงล่างเขาก็ดีอ่ะดูสิเห็นไหมช่วงล่าง เนี่ย ช่วงล่างเขานิ่งอยู่นะพวงมาลัยระยะฟรีมีไหม แทบไม่ค่อยมีนะเนี่ยผมโยกให้ดู เห็นไหม เนี่ยเอาอยู่นี่ความเร็วเกือบเกือบเก้าสิบนะเห็นไหม เออ เอาอยู่เนี่ยโหมดสปอร์ตเห็นไหมพอเติมคันเร่งขึ้นไปหน่อยนึงอ่ะความเร็วก็ขึ้นไปแล้วเนี่ย ใช้ได้นะโหมดสปอร์ตดีกว่าโหมด normal เออแต่ก็ไม่ได้ปูดป๊าดมากนะฮะในโหมดสปอร์ต แต่ก็แต่ก็ความเร็วไหลไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้หนึ่งร้อยสิบแล้ว เนี่ยเข้าโค้งเข้าโค้งเกาะโค้งดีนะฮะ อ่า มีเด่นที่ช่วงล่างนะช่วงล่างเด่น เนี่ยตอนนี้ร้อยสิบ เร่งไป เติมความเร่งไปหน่อยนึงนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเสียงเครื่องยนต์ดังเข้ามาแต่ว่านิดเดียวนะ ถ้าคุณขับใช้งานในชีวิตประจำวันน่ะไม่มีปัญหาแต่เวลาคุณออกต่างจังหวัดนะครับเวลาคุณจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องกะระยะมาหน่อยเร่งมาก่อนนะ เออมันถึงจะไปได้นะครับ ออกต่างจังหวัดได้อันนี้อันนี้บอกเลยออกต่างจังหวัดได้ ตัวรถนี่เขาใหญ่นะฮะ กว้าง เผลอๆ พื้นที่โดยสารด้านหลังนี่พอๆกับ C segment เลยนะ เออ แต่บอดี้เขาใหญ่อยู่ภายในกว้างขวาง เนี่ยการออกแบบดีไซน์สวยงามเห็นไหม เออ ใช้ได้นะ เสียอย่างเดียวนะฮะ เครื่องยนต์มันไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ แต่อุปกรณ์ที่เขาให้มานี่คือเยอะเลยนะ กับราคาค่าตัวขนาดนี้ หกแสนเก้าหมื่น บาท คุณได้ซันรูฟด้วย เออ ดิสเบรกสี่ล้อ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะฮะ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Cruise Control Blind Spot การแจ้งเตือนการเปลี่ยนเลน การแจ้งเตือนการชนด้านหน้า การแจ้งเตือนขนาดถอยหลังนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เนี่ย ราคาค่าตัวขนาดเนี้ย เออ คุณได้เท่านี้โอเคไหม คุ้มนะ เออ คุ้มอยู่ ช่วงนี้รถเยอะนะฮะ ยังเร่งไม่ได้ เนี่ยโหมดสปอร์ต พอเติมคันเร่งขึ้นไปหน่อยนึงอ่ะ ความเร็วรู้สึกว่ามันมันจะมารอเลยนะ มันจะตึงๆหน่อย ตึงคันเร่งหน่อย แต่ถ้าทาง เอ็ม จี Thailand นะครับ เอาเครื่องที่มันมีขายในต่างประเทศอะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบเข้ามาเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยขับมันแน่นอน เออ เพราะตัวรถเขาได้อยู่แล้ว เอาล่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลอง handling พวงมาลัยให้ดูนะครับ ดูซิว่าการตอบสนองของพวงมาลัยจะเป็นอย่างไรนะ ไป ตอนนี้อยู่ในโหมดของโหมด normal ธรรมดานะฮะ โยกซ้ายขวาให้ดูนะ ดูซิว่าพวงมาลัยจะตอบสนองเป็นอย่างไร ความเร็วตอนนี้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ โอเค ใช้ได้ ควบคุมใช้ได้อยู่ เนี่ย ดูดิ ระยะฟรีมีน้อยนะ พวงมาลัยค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว เนี่ย เปลี่ยนเลนกระทันหัน เนี่ยได้อยู่ เติมคันเร่งไว้ ตอนนี้ความเร็ว เก้าสิบ เปลี่ยนเลนกระทันหัน เก้าสิบห้า ปุ๊บ เนี่ยได้อยู่ นี่เดี๋ยวดูโค้งนี้จะเปลี่ยนเลนในโค้งให้ดูนะ ร้อยหนึ่งนี่ เห็นไหม ความเร็วหนึ่งร้อยนี่ได้อยู่ เออ ช่วงล่างเขาได้อยู่ นี่ เฮ้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆนะ ใช้งานขับไปขับมาเห็นไหม เฮ้ย มันก็ขับสนุกเหมือนกันนะ ถ้าเรารู้จักจังหวะของมันอะ จังหวะเร่งจะเป็นอย่างไรนะ โอเค นี่ก็ลองรถกันให้ดูพอสมควรแล้วนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม จี เชียงแสนลำปางมากนะครับ ที่ให้ยืมรถมาทดลองขับในครั้งนี้นะ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงสำหรับ เอ็ม จี ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะ รุ่น X ราคาค่าตัว หกแสนเก้าหมื่น บาท สิ่งที่คุณจะได้นะครับ หลังคาซันรูฟ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง เบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทางนะฮะ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ Cruise Control แต่ไม่ใช่เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะ ระบบแจ้งเตือนการขับขี่ขณะเปลี่ยนเลนนะฮะ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนขณะถอยหลัง ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานี่เห็นไหมมีแล้ว มีรถมาแล้ว มุมอับสายตา ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ ไซซิ่งของรถกว้างนะครับ กว้าง พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบต่างๆนานา มีให้มาเยอะเลยสำหรับ MG ไฟว์ คันนี้รุ่นท็อปนะ รวมถึงนี่ด้วยหลังคาซันรูฟ สุดท้ายนี้ฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ขอไปมันกับ MG ไฟว์ ก่อนนะฮะ